ทะดาม
พร้อมแล้ว
อยู่ไหนเนี่ย
อยู่ที่เขาเอ้ยเขาหลวงสุโขทัยค่ะ
นี่เราอยู่ที่อุทยาน
ก็สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่เขาหลวงสุโขทัยนะครับ เขาหลวงสุโขทัยก็อยู่ในอุทยานแห่งชาติรามคำแหง ก็เดี๋ยววันนี้เราจะขึ้นไปดูบนยอดเขา เขาหนึ่งเลยที่คนมักจะบอกกันว่าเส้นทางค่อนข้างชันค่อนข้างโหดนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันมันจริงแบบที่เขาพูดหรือเปล่า แล้วก็ข้างบนวิวเป็นยังไง มันสวยงามยังไง ก็เดี๋ยวไปดูกันวันที่เราเดินทางมาวันนี้ก็เป็นวันหยุดยาวนะ เดือนธันวา ก็คนค่อนข้างเยอะเลย ก่อนที่จะขึ้นก็จะมีเจ้าหน้าที่มาแนะนำข้อควรปฏิบัติต่างๆนะ ไม่ว่าจะเป็นการเดิน การทิ้งขยะ การนำขยะลงมา ก็ใครที่มาเที่ยวก็อยากให้เชื่อฟังเจ้าหน้าที่ แล้วก็ช่วยกันรักษาความสะอาดด้วยทางเดินในช่วงแรกก็จะเป็น
ค่อยๆเดิน
ทางลาบไปเรื่อยๆ
เดินตอนแรกๆนี่
สัก
สบาย
ระยะหนึ่ง
สบายแล้วเริ่มตึง
เหมือนมันจะหลอกให้เรา
สบาย
ตายใจอะ และสุดท้ายมันก็ค่อยไปชัน แล้วก็ชัน แล้วก็ชันขึ้นไปเรื่อยๆ <laughs> แบบไม่เจอทางลาบอีกเลย <laughs> ก็เดี๋ยว เดี๋ยวไปดูกันว่า ว่ามันจะเป็นยังไง
โอ้ดูดูความชันโคตรโหดดูข้างล่างว้าวว้าวดูว่ามันความชันชีวิตเฮ้ย
โอ้ยนี่
ทุกคนจุดหมายอยู่ไหนวะเนี่ยนี่สามจุดเจ็ด
ฮ่าฮ่าได้นั่งตะแคร่เป็นครั้งแรกได้นั่งตะแคร่เป็นครั้งแรก
เฮ้ อะไรคือตะแคร่
เนี่ยตะแคร่
แค่เหรอพอละ
ตะแคร่
ตะแคร่อะไรตะเข้ป่ะ
ตะแคร่โอ้ยโอ้ย
นี่ไง
มันสวนหลังบ้าน
ส่วนหลังบ้านนะ
เออสวนหลังบ้าน
บ้านใครบ้านยักษ์วะเนี่ยเดินก้าวเดียวถึง
โดยในแต่ละจุดเขาก็จะมีแคร่หรือว่าตะแคร่นี่แหละเอาไว้ให้นั่งอยู่เรื่อยๆนะ ใครที่เหนื่อยหรือว่าเดินไม่ไหวก็นั่งพักก่อนได้ แต่ว่าอย่านั่งนานนะไม่งั้นขาเราอาจจะเป็นตะคริว หรืออาจจะไม่มีแรงเดินต่อได้ จากที่เจ้าหน้าที่บอกเรามานะ ก็นั่งสักแป๊บหนึ่งแล้วก็ค่อยเดินต่อ
ใช่ใช่ ปะ
พอเราเดินมาได้สักพักหนึ่งก็จะเจออีกแลนด์มาร์กหนึ่งนะ
นี่เป็นป่าไผ่แล้วเนี่ย
อันนี้ก็คือมอีหก
อ่ะ
มอีหกก็คือเป็น
ป่าไผ่
ปลอดภัย
เป็นป่าไผ่อย่างนี้ แล้วก็จะมีโขดหินให้นั่ง อันนี้ก็จะเป็นอีกแลนด์มาร์กเลยที่ที่คนจะมาพักกัน เพราะว่า
มาร์คลากแค่
ทางเดินขึ้นมาตรงนี้นี่คือชัน
สิบเมตรแรก
แล้วก็ทางต่อจากตรงนี้ก็คือชันขึ้นไปอีก
ส่วนจากนั้นก็ ขึ้นรัวๆ
ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ที่คนนิยมมามาพักกัน
ขึ้นแบบไม่มีลง
เพราะว่ามันมันชันมากๆ
เราต้องไปจุดชมวิว แค่สองร้อย ตะเคียนคู่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้ อีกไกล ยังไงอะ
ดูสภาพหน้า
ฮะ
ดูหน้าซีดหมดแล้วเนี่ย
เฮ้ยสุดยอดเลยอุ้ย หน้าเป็นธรรมชาติ
ขาว ธรรมชาติสด
ธรรมชาติได้
สดกับปลาก็หน้าเขานี่แหละ
ดู
เฮ้อ
ก็หลังจากทางที่ขึ้นจากมอหกนะ ก็นี่เลย ดูความชันของมัน ชันเอาเรื่องเลย ก็ ถ้าใครมาเดินที่เขานี้ ถ้ารู้สึกว่าตัวเองเริ่มไม่ไหว รู้สึกว่าขาเริ่มตึง เริ่มจะเป็นตะคริว ก็ให้หยุดพักเรื่อยๆเลยนะ
มาที่นี่ทางไม่มีอะไรมากครับ
เพราะว่าถ้าเกิดเราฝืนเดินต่อ
ชันอย่างเดียว
หรือว่ามันเริ่มเป็นหนักเงี้ย มันจะทำให้ เรา
โอ้
เดินไม่ไหว
โอ้ย
แล้วก็เดินไปถึงยอดไม่ได้นะ
ขอโทษ
ก็ให้พักเรื่อยๆเอาเพื่อไม่ให้ร่างกายเกิดการบาดเจ็บหนัก
ดูทาง โอ้โหโคตรชัน
ส่วนใครที่รู้ว่าตัวเองไม่พร้อมหรือว่าไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย แต่ว่าอยากจะขึ้นไปบนยอดเขานี้ก็ แนะนำเลย <laughs> ให้จ้างลูกหาบไปเลยนะแต่ว่าการจ้างลูกหาบอะถ้าเกิดในช่วงที่เป็นวันหยุดยาวเงี้ยอาจจะต้องแย่งกับคนอื่นนิดนึง
โอ้ยยังไม่หมดอีกเหรอ
หรือไม่เราก็อาจจะต้องมาเช้าๆกับคนอื่นเพื่อให้ได้ลูกหาบนะ เพราะลูกหาบที่นี่ค่อนข้างมีจำกัด ก็ การจ้างลูกหาบก็น่าจะเป็นการแบ่งเบาภาระของขาเราไปได้เยอะเลย
อ๋อ
พอเราขึ้นมาถึงจุดนี้นะ ก็จะเป็นอีกแลนด์มาร์กหนึ่งนะ เป็นแลนด์มาร์กจุดชมวิว ก็มี แค่ไว้ให้นั่ง
โอ้จุดชมวิว
เยอะ พอสมควรเลย เพราะว่าเนี่ยมันมีวิวแบบนี้เลย
เนี่ย
ก็สวยดี แต่ว่าเราคงไม่ได้พักเพราะว่าคนนั่งเยอะแล้ว เดี๋ยวเราไปจุดต่อไปเลย
ตะเคียน นั่ง อ๋อ
ก็หลังจากที่เราได้เดินมาพักใหญ่เราก็มาถึงแลนด์มาร์คตะเคียนคู่นะ
นี่
จุดนี้ก็น่าจะเป็นจุดที่บอกได้ว่าเราถึงครึ่งทางแล้ว
ตะเคียนคู่ อยู่นี่แล้ว
เพราะว่ามันหนึ่งจุดเก้า
เดินมาได้ หนึ่งจุดเก้ากิโล
กิโลแล้วจุดนี้
เหนื่อยจ้า
บนแคมป์เรา สามจุดเจ็ด ก็น่าจะประมาณครึ่งหนึ่งบวกลบ พอดี
นี่ต้นตะเคียนสองต้น คู่กัน นี่ต้นหนึ่ง แต่ว่ามันมันชันน้อยกว่านี้ป่ะครับ ห้าบาทแล้วขึ้นมาเปลี่ยนทาง
น้ำดิบค่ะ
มันมัน เนี่ยตรงเนี้ยใช่ไหม
แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่เรากำลังแวะทานอาหารก็คือน้ำดิบผามหาด จุดนี้ก็จะมี น้ำจากทานน้ำนะ เอามาล้างหน้าล้างตา หรือถ้าใครน้ำหมดก็เอามาเป็นน้ำดื่มได้นะ ก็เราเราลองดื่มแล้วมันก็สะอาด หรือถ้าใครไม่สบายใจก็พกเครื่องกรองน้ำเอามากรองน้ำจากตรงนี้ได้ ทางหลังจากน้ำดิบนะ ก็จะเป็นทางลาดประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อยเมตรเลยนะ ก็เป็นช่วงเวลาที่ต้องกอบโกยความสบายเลย เพราะว่านานๆที่จะมีทางลาดยาวๆแบบนี้นะ และเราก็มาถึงอีกแลนด์มาร์คหนึ่งนะ อันนี้ก็คือไทรงามนะ ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่คนนิยม มาเก็บรูปกัน เพราะว่ามันเป็นต้นไทรแล้วก็มี รากย้อยๆออกมานะ ส่วนทางที่ออกจากไทรงามนะนี่เลย ก็เริ่มต้นด้วยความชันแบบนี้เลย ถ้าใครไม่รีบก็พักตรงไทรงามเยอะๆเลย จะได้แบบ ไม่เป็นตะคริวแล้วก็เดินต่ออีกสักพักหนึ่งก็จะถึงแล้ว เพราะว่าถ้าเกิดมาถึงจุดไทรงามนี่แสดงว่าเราใกล้จะถึงบนยอดแล้ว หลังจากที่เราเดินขึ้นมาถึงนะ กิจกรรมแรกคือที่ต้องทำก็คือกางเต็นท์แล้วก็หาอะไรกินนะ เพราะว่ามันหิวมากๆ ก็คือต้องต้องกินกันเลย แล้วก็ข้างบนนี้เขามีน้ำอัดลมขายด้วยนะ มีเป็นพวกเป๊ปซี่น้ำแดงอะไรเงี้ย เป็นเป็นน้ำกระป๋องขาย ก็บอกไว้นะเผื่อใครจะใช้บริการอะไร พอช่วงเย็นๆนะ ประมาณสี่โมงเย็นอย่างเงี้ย ทุกคนก็จะเริ่มไปเตรียมตัวดูพระอาทิตย์ตกกันแล้วที่เขาแม่ย่านะ คนส่วนใหญ่ก็จะนิยมไปที่นี่กัน
ขึ้นมาถึงเป็นอะไรเนี่ย อ๋อ เป็นลานฮอ ขึ้นมาโคตรเหนื่อย โอ้แต่แบบว่า เหมือนแบบ เห็นวิวท้องฟ้าแบบ เต็มเลยดู อู้ท้องฟ้าโคตรสวย มีพระอาทิตย์ทางนี้กำลังจะตกดิน ดูดิ เห็นวิวท้องฟ้าสวยมาก
อุ้ย สวยจัง อุ้ย สวยเนี่ย
เฮ้ย พระอาทิตย์กำลังจะตกแล้ว
สวย
ชูโอ้โห สวยปะ
สวย
สุดยอด ดูดิ
พระอาทิตย์ใช่ไหม
เออเนี่ย ข้างหน้าก็เป็นวิวแบบนี้เลย โหโคตรสวยอะทุกคน
ยังไงทางมันต้องต้องย่อให้ไหม
สวย จัด สวยจัด สวยจัดเลยดูดิคนคนก็เยอะ นี่เลยบรรยากาศ
นั่นแหละเริ่มหนาว
บรรยากาศ บรรยากาศพระอาทิตย์ตก เอาแล้วไฟฉายไปไหน
สวัสดีตอนเช้าครับทุกคน ก็อันนี้เป็นเช้าวันที่สองนะ ที่เขาหลวงสุโขทัยตอนนี้ก็เวลาตีสี่แล้ว นี่ที่เห็นกล้องสั่นนี่ไม่ใช่อะไรนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูนะเขารู้แล้วป่ะ
เป็นเพราะอากาศหนาวมากๆ
ยูทูบตอนยูทูบ
หนาวแบบโหหนาวเลยอะน่าจะประมาณสิบองศานะ สิบถึงสิบเอ็ดองศา แล้วเราต้องตื่นไปดูพระอาทิตย์ขึ้นกันที่ผานารายณ์นะ ก็ มันหนาวมากมัน
บางทีก็ฉีกไป
โคตรหนาวเลย เดี๋ยวไปดูกันว่าพระอาทิตย์ขึ้นที่เขาหลวงสุโขทัยมันสวยขนาดไหนนะ
ข้างบนโอ้ย อุ้ยเหรอ นู่นปะแม่ย่าที่เราไปเมื่อวาน นู่นฮะ
อืม
เออนู่นเขาแม่ย่าไกลนู่น กลับมาจากดูพระอาทิตย์ นี่เลยต้มน้ำ เฮ้ยจะเดือดแล้วจะเดือดแล้วต้มน้ำกินมาม่า นี่มาม่ามาม่า มาม่านี่ลูกชิ้นลูกชิ้นที่เหลือจากเมื่อคืน อันนี้อันนี้เขาเรียกอะไรค็อกเทลเหรอ อืมค็อกเทล
ก็หลังจากที่เราได้ดูพระอาทิตย์ขึ้นกันเรียบร้อยนะ เราก็ มาหาอะไรกินกันสักแป๊บหนึ่งก่อนที่จะต้องแบกสังขารตัวเองลงไปข้างล่างนะ <laughs> ก็บอกเลยว่าขาลงนี่ก็เป็นอะไรที่ หนักเอาการเหมือนกันพอๆกับขาขึ้นเลย ก็สำหรับคลิปเขาหลวงสุโขทัยของพวกเราก็น่าจะมีประมาณนี้แหละ
รายการรายการได้เวลากลับบ้านแล้ว
เอาไว้เจอกันใหม่
นี่กี่โมงแล้วอ่ะ
คลิปหน้านะครับ ว่าเราจะไปที่ไหนกันต่อ
เก้าโมงยี่สิบ
ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมด้วยครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย
ไปเลย
โอ้ยแป๊บนึงเด้อ เออ ลงมาอีกลงมาอีกยังไม่พ้น ยังไม่พ้นเลย ยังไม่พ้น